คุ้มค่ากับการรอคอยครับ เครื่องดูดฝุ่นงานช่าง OSUKA มาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอะไรก็ตามที่ผมซื้อมาใช้เองถูกคุ้มและดี ผมก็จะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับ และสำหรับแฟนๆ เครื่องมือช่างอุปกรณ์งานช่าง OSUKA ที่เพื่อนๆมีอุปกรณ์งานช่าง OSUKA อยู่แล้ว ปีนี้ OSUKA ออกเครื่องดูดฝุ่นไร้สายในบ้านมานะครับตอบโจทย์แม่บ้านที่พ่อบ้านใช้แบต OSUKA และนี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่นสำหรับพ่อบ้านครับ เครื่องดูดฝุ่นงานช่าง OSUKA จริงๆ ชื่อของเขาคือเครื่องดูดฝุ่นแบบกล่องนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นงานช่างแล้วกันนะ เพราะมันเหมาะกับการทำงานสายช่างมากๆ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีที่ใส่แบตเตอรี่อยู่ที่ฝากล่องตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาแบตเตอรี่ของ OSUKA นะครับใส่เข้าไปได้เลย แบตเตอรี่ สี่ แอมป์อาวเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีที่เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะใส่แบต ห้า แอมป์อาวได้ แต่แบตที่เขาแถมมาในชุดเนี่ยจะเป็น สี่ แอมป์อาวอยู่แล้ว อย่างตัวนี้นะครับผมมี แปด แอมป์อาวนะเฮ้ย แปด แอมป์อาวถามว่าใส่ได้ป่ะ มันใส่เข้าไปได้นะทุกคน แต่ว่ามันปิดฝาไม่ได้ไงเห็นไหมจะใส่ตัว สี่ แอมป์อาวไว้แล้วกันนะครับ เพราะเป็นสเปคที่เขาให้มากับตัวเครื่องเลย จริงๆในคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เหมาะกับแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์อาวกับ ห้า แอมป์อาวครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะดูดได้ทั้งแบบเปียกแบบแห้งนะครับ แล้วก็พวกฝุ่นที่เป็นฝุ่นปูนอะไรเงี้ยสามารถดูดได้เลยนะ ถังเก็บฝุ่นนะครับหรือเก็บขยะเนี่ยก็มีความจุอยู่ที่ สิบห้า ลิตร ตัวสายเครื่องดูดฝุ่นนะครับก็จะมีการซ่อนมาบนตัวเครื่องนะ คือเก็บได้เนียนดีมากๆนะครับ แล้ววัสดุโอ้สายวัสดุคือแบบใช้ได้เลยนะ แข็งแรงเลยนะตัวนี้ คือมันไม่ใช่ท่อพลาสติกแบบบางๆทั่วไปนะครับ เขาเป็นท่อแบบเห็นไหม มันมีความเป็นยางแล้วก็ข้างในเนี่ย ตัวท่อเนี่ยมันมีการเสริมเหล็กข้างในด้วยนะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยอะตัวเครื่องเป็นแบบ two in one นะครับ สามารถดูดได้เป่าได้ การปรับความแรงนะครับ เราสามารถปรับได้สองระดับนะครับ โอ้ดูดแรงใช้ได้นะ โอ้ดูดแรงเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าแรงดูดนะครับ กับพวกเศษหินอะไรอย่างนี้นะ ไหวไหมนะ เฮ้ยก็ แรงดูดโอเคอยู่นะครับ นี่นะเศษหินที่ดูดเมื่อกี้ก็ดูดได้อยู่ และถ้าเพื่อนๆต้องการปรับไปใช้เป็นระบบเป่านะครับ เพื่อนๆก็แค่หมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ สลับกลับด้านนี่เอาตัวนี้เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็จะกลายเป็นระบบเป่าแล้ว เดี๋ยวลองเป่าดู คือถ้าถามผมแรงเป่ามันพอได้ไหมก็แบบพอได้นะ แต่มันไม่ได้แรงเท่ากับแบบเครื่องเป่าใบไม้หรือว่า blower นะทุกคนอันเนี้ยเป่าให้ดูนะครับอ่ะเป่าผมแล้วกันเห็นไหม ถ้าลองเอาไปเป่าใบไม้ดูมันก็แบบไม่ได้แรงมากมายนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับภายในกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะเขาก็จะมีตัวยางขอบโอลิงกันน้ำนะครับตัวกรองนะครับก็จะเป็นกรองเอชปาแบบที่ เราอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะข้างในเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เวลาที่เราพลิกเครื่องดูดฝุ่นไปมาแล้วไอ้ตัวลูกลอยเนี่ยขึ้นมาปิดอยู่ข้างบนนี้นะเครื่องดูดฝุ่นเขาจะหยุดทำงานนะครับเราจะต้องแบบให้ลูกลอยมันลงมาด้านล่างตัวนี้นะ เหมือนตะกร้าปิกนิกนะของ osuka เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีมาแต่ตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเขามี option สำหรับงานช่างมาให้ด้วยแน่นอนนะครับก็จะมีท่อต่อด้ามยาวนะครับซึ่งแบบถอดต่อได้สองท่อนนะตัวนี้เป็นท่อพลาสติกนะไม่ใช่ท่อสแตนเลสวัสดุก็กลางๆครับมีหัวเครื่องดูดฝุ่นมาให้นะครับแต่เพื่อนๆสังเกตนะตัวนี้นอกจากจะเป็นแปรงขนขนแบบนี้นะครับข้างล่างข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นยางกรีดน้ำเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้เนี่ยเราเอาไปดูดพื้นที่เปียกได้สบายๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปดูดน้ำนะครับเขาจะมีตัวฟองน้ำตัวนี้นะให้เราใส่ ตัวฟองน้ำตัวนี้ไปแทนตัว หัวกรองนะครับเอสปาถ้าเราต้องการจะดูดของเปียกจริงๆเนี่ยนี่ให้เราใส่ไส้กรองแบบนี้นะครับห้องครัวนะครับน้ำหกน้ำหกนะ เออเวลาเราดูดน้ำนี่มันต้องไปช้าๆนะแต่มันดูดได้ครับมันดูดได้มันโอเคเลย ถามว่าหัวรีดน้ำใช้งานได้ไหมนะครับผมว่ามันใช้งานพอได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้รีดได้แบบแห้งกริบนะครับเราต้องเอาผ้าถูตามสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะได้เครื่องดูดฝุ่นไปซักเบาะซักพรมในรถนะตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันอ่าเห็นไหมเมื่อกี้น้ำมันก็จะดูดลงมาอยู่ในถังแบบนี้นะครับเออ accessory เขาเยอะอยู่นะหัวเล็กหัวน้อยนะครับอันนี้คือปากเป็ดนะครับที่ขนอยู่แบบนี้นะครับสำหรับแบบดูดในรถนะพวกนี้นะครับเป็นหัวดูดพรมดูดน้ำนะครับแน่นอนนะครับเครื่องดูดฝุ่นงานช่างจะต้องมีหัวแบบนี้นะครับนี่คือหัวดูดสำหรับการเจาะสว่านทุกคนครับคือเวลาที่เราเจาะสว่านนะครับทุกครั้งมันก็จะมีผงปูนร่วงเนาะเราก็ต้องแบบคือถ้าเป็นผมอะปกติผมจะเอาเครื่องดูดฝุ่นอะไปเจาะใต้สว่านแบบนี้เนาะซึ่งมันอาจจะต้องมีคนนึงมาช่วยจับเพราะคนนึงเจาะใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้เลยเราเอาไปแปะที่ผนังนะครับแล้วก็เจาะสว่านตรงรูนี้ตัวผงขี้ปูนอ่ะมันจะไหลลงมาตรงนี้เลยนะครับโดยที่จะทำให้บ้านไม่เลอะอันนี้ผมจะบอกว่าพี่ๆช่างควรใช้แล้วมันดีมากๆเวลาที่เราเจาะอะไรในบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับเราคงไม่อยากจะตามเก็บผงปูนและผมจะบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นในบ้านอ่ะถ้าเราเอาไปดูดผงปูนบ่อยๆอะครับเครื่องดูดฝุ่นมันจะเสียนะผมแนะนำว่าเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปที่ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปดูดผงปูนและแน่นอนนะครับเวลาที่เราดูดน้ำนะครับเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้มันหนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีล้อมาให้ด้วยนะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้อ่าเราใส่ล้อเข้าไป ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อพลาสติกนะครับเป็นล้อแบบหมุนได้ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะจะเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับของแบรนด์ OSUKA นะแล้วก็มีแรงดูดอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลปาสคาลไอหัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับจริงๆทั้งด้ามต่อทั้งอะไรเนี่ยเขามีมาให้เราหายหัวนะแต่ว่าตัวเก็บหัวสำรองเนี่ยบนฝาเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เราหนึ่งหัวแบบนี้นะครับถ้าเวลาที่เราเก็บเนี่ยเราก็สามารถอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเก็บในนี้ได้นะแต่ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยเก็บข้างในหรอกเพราะว่าข้างในเนี่ยผมก็คงไม่ค่อยล้างไม่ค่อยเทฝุ่นนะนะ โอเคนะครับหลังจากทดสอบการใช้งานดูแล้วนะครับส่วนตัวคือจะบอกว่าชอบมากนะครับและเครื่องดูดฝุ่นงานช่างแบบกล่องของ OSUKA ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ประมาณ สามพันสามร้อย บาทพร้อมแบตเตอรี่ครับ
แต่เดี๋ยวครับก่อนจะไปซื้อลองฟังความคิดเห็นจากผมดูก่อนครับทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อนะครับต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราจะเอาเครื่องดูดฝุ่นแบบอุตสาหกรรมเลยที่มีความแรงเวอร์วังเหมือนเครื่องดูดฝุ่น car care จะบอกว่าตัวนี้ไม่แรงเท่าแต่ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมในการฟอกเบาะซักพรมดูดน้ำดูดแห้งสามารถใช้งานได้ดีเวลาทำงานช่างมีฝุ่นมีปูนมีเศษขี้เลื่อยขี้ไม้ใช้งานได้ดีและถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์งานช่างของ OSUKA อยู่แล้วมีแบตเตอรี่ของ OSUKA อยู่แล้วและมีอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถต่อท่อดูดฝุ่นได้เช่นเลื่อยวงเดือนไร้สายเพื่อนๆสามารถเอาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ OSUKA ตัวนี้ไปต่อกับอุปกรณ์ของเพื่อนๆได้เลยเนี่ยครับอย่างพวกเราเตอร์หรือ trimmer นะครับที่มันมีท่อต่อเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้เราก็เอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยเพื่อนๆที่ทำงานไม้งานช่างเงี้ยก็จะสะดวกในการใช้งานมากๆถ้าเพื่อนๆที่ทำงานช่างมี shop งานช่างผมจะบอกว่ามันสะดวกมากครับและจะช่วยเพื่อนๆประหยัดค่าแบตเตอรี่ไปได้เยอะมากๆแบตเตอรี่ของ OSUKA เนี่ยมี เจ็ดจุดห้า แปด แล้วก็ สิบ แอมป์อาวด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าโปรดหลีกเลี่ยงใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่า ห้า แอมป์อาวนะครับเพราะอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนเกินไปคือต้องบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะครับว่าหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือช่างแบบที่มีแบตเตอรี่นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าหรือแบบเครื่องเป่าใบไม้อะไรก็ตามนะหลายคนไปใช้แล้วก็พยายามใช้แบตก้อนใหญ่ๆแล้วกดแช่ยาวๆนะครับซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่ดีส่วนใหญ่เขาก็จะมีระบบตัดไฟถ้าเกิดใครทำงานแล้วก็เครื่องตัดเนี่ยให้เพื่อนๆดูไว้เลยนะครับว่าเพื่อนๆกดแช่มอเตอร์ยาวเกินไปหรือเครื่องทำงานหนักเกินไปเพราะฉะนั้นการที่เครื่องหยุดทำงานเนี่ยเป็นการ save การทำงานของมอเตอร์และแบตเตอรี่ครับและในการใช้งานจริงแบตเตอรี่ สี่ แอมป์อาวถ้าเราเปิดแรงดูดลมเบอร์หนึ่งนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีแต่ถ้าเปิดเบอร์สองนะการใช้งานต่อเนื่องก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีและแน่นอนนะครับว่าเวลาแบตหมดนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่โดยใช้แบตเตอรี่ของ OSUKA ได้ในเรื่องวัสดุผลิตต่างๆ material ต่างๆนะครับตัวอุปกรณ์ตัวเครื่องอย่างเงี้ยผมว่าเขาออกแบบแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีพอสมควรแต่ถ้าพวกอุปกรณ์ต่อหรือ accessory พวกนี้นะครับงานก็อาจจะแบบหยาบๆดิบๆนิดนึงนะแต่ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้แข็งแรงไหมผมก็ถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้สวยงามนะครับหรือดูแข็งแรงเหมือนอุปกรณ์ที่เขาขายแบบพรีเมียมครับอย่างที่เคยบอกเสมอนะครับว่า OSUKA เนี่ยเขาผลิตตัว body ผลิตตัวอุปกรณ์ผลิตมอเตอร์ผลิตแบตเตอรี่ได้ดีนะครับแต่พวกตัว accessory เนี่ยเขาก็จะผลิตออกมาค่อนข้างหยาบสักนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูเองนะครับว่า อยากจะซื้อเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ไหมและถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับผมก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด แปดแสน subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon เอ ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย